สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาถ่าย vlog กันนะคะ ว่าอยู่บ้านเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะ เราจะไปถ่ายกันนะคะว่า วันหนึ่งเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะ อืมตั้งแต่กลับบ้านมาแล้วก็ ก็คือเพิ่งถึงบ้านนะคะ ตอนนี้เราจะพามาชมสวนกันดีกว่าว่าสวนบ้านเราเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะไปดูสวนนะคะ ก็จะต้องดูน้องหมาก่อนว่าบ้านเราเนี่ยมีน้องหมา ว่าว่าว่าบ้านเราเนี่ยมีน้องหมากี่ตัว ดูสิ นี่นะคะ ก็จะเป็นน้องหมานะจ๊ะ ชื่อทุเรียนกับมีเงินนะคะ เขาเป็นแฟนกันนะจ๊ะสองตัวนี้ โอ้น่ารักไหมอ้ว ว้าว วาย สวนหย่อมบ้านเรานะจ๊ะ คือแบบว่าก็จะเป็นสวนเล็กๆนะ มีอ่างบัวหนึ่งอ่าง เรามารีวิวว่ามีต้นอะไรบ้าง มีปลูกผักเยอะมากเลยนะ นี่ก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้แบบเล็กๆน้อยหน่า ที่เอาไปไว้ไปสระเหาได้ค่ะ แล้วก็มีกะเพราค่ะ อันนี้จะเป็นกะเพราของเรานะคะ นี่ก็จะเป็น เอ่อข่า ข่าค่ะข่าข่า ก็มะเขือ มะเขือ มะเขือ แล้วก็มีจะมีพริกนะคะ ใบพริกนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็พริกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มะ เอ่ย ฟักทองค่ะ ก็มี ค่ะ แล้วก็จะเป็น โหระพาค่ะ โหระพา แมงแมงลัก แมงลัก อันนี้โหระพา อันนี้แมงลักค่ะ อย่าสับสนนะคะ อันนี้คือที่เขาไว้กินกับลาบนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เสือเสือ ใบเสือเสือสักอย่าง เออ นี่ก็จะเป็นแม่นะจ๊ะ ไปทิ้งขยะนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นอ่างบัว แล้วก็จะมี ใบเตย แล้วก็ดอกบัว ดอกเดียว อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วย ป่าๆนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะ ก็จะมีเป็นพวก ว่านหางจระเข้เอาไว้ทาหน้าได้นะคะ แล้วก็เอาไว้ทาแผลน้ำร้อนลวก หรือว่าแบบโดนอะไรแสบๆร้อนๆมานะ นี่ก็จะเป็นต้น เขาเรียกว่าอะไร ต้นไม้นำโชคเหรอ ต้นไม้นำโชค แล้วก็ต้น ดอกอะไรนะ ดอกอะไรสักอย่าง เราจำไม่ได้แล้วอะ นี่ก็จะเป็น อันนี้ต้นมีประโยชน์มากนะคะ คลอโรฟิลล์นะคะ สามารถ กินต้มน้ำพริกได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็น ทับทิมค่ะ ยอดทับทิมเอาไว้ เอ่อ เอาไว้ช่วยในการ แบบว่า ท้องเสียได้ค่ะ ช่วยอาการท้องเสียได้นะคะ จบการรีวิวค่ะ ก็จะเป็นข้าวเย็นของเรานะคะ เป็นเมี่ยงนะคะ เมี่ยงปลาทอดห่อผักนะ คือแบบว่า อาบูริจีมากนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้านะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าของทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบห้านะคะ เราก็จะมาทำอาหารเช้ากันนะคะ ไปดูกันนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างไปดูกันนะคะ เราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ เพื่อจะทำ เอ่อ ถั่วผัดพริกแกงแล้วก็ผัดกะเพราไข่เจียวด้วยนะคะ นี่จะเป็นหมูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เราก็จะติดกระทะนะคะ ติดแก๊สเลย เริ่มผัดนะคะ จากนั้นก็นำน้ำมัน ใส่เข้าไป นิดนึง พอประมาณไม่เยอะ อืม เป็นการทำที่อาบูริจีมากนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่เป็นหมูลงไปก่อนนะคะ หมูลงไปผัดกับน้ำมันนะคะ ให้สุกพอประมาณ ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะผัดเลยนะคะ ผัดได้แล้ว ผัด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  ผัดให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็รอให้หมูกับน้ำมัน หมูสุกนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไป ก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ใส่ไปแบบใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ใครชอบไม่เผ็ดมากก็ใส่น้อยๆนะคะ สำหรับเด็กกินนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ เดี๋ยวมันสิเผ็ดนะคะ มันบ่ไหวเลย แล้วก็คนคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้พริกแกงหอมกระฉูดขึ้นมาเลยค่ะ ก็คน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 เข้าไป คนเข้าไปนะคะ อันนี้เออมีสเต็ปแบบกระทะนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่ถั่วลงไปเลย ตามด้วยถั่วนะคะ ที่แบบเป็นเมนูหลักของ เอ้ย เป็นวัตถุดิบหลักของอาหารจานนี้นะคะ แล้วก็คนให้ถั่วสุกนะคะกับหมูนะคะ จากนั้นก็ จากนั้นก็เติมน้ำนิดหนึ่งนะคะ สักนิดหน่อย ไม่ ใครที่ชอบแห้งก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะ ส่วนใครที่ชอบให้มีน้ำขลุกขลิกนิดนึงก็เติมน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ใส่เป็นน้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะ เพิ่มรสชาติที่กลมกล่อมนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลา ตราหอยหลอดไม่ได้สปอนเซอร์ ลงไปนิดนึงนะคะ
จาก
เพื่อความชูรสชาติอีกเช่นเดิมนะครับ
สอง น้ำตาลลงไปนะคะ
แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลลงไปนะคะ เพิ่มความหวานนะคะให้กับ ร่างกายนะคะ ใส่ใส่น้ำอีกนิดนึง ก็ เป็นอาจจะเส้นแล้วล่ะ สำหรับผัดพริกแกงถั่วนะคะ ที่อาจจะ ไม่เหมือนเท่าไหร่เราเล่น เหมือนนั่นแหละเหมือนเหมือนเหมือน โอเคแล้วเราก็ตักใส่จาน พร้อมรับประทานครับ พร้อมรับประทานอีอี น่ากินไหมทุกคน ต่อไปนะคะเราจะทำผัดกะเพราหมูสับนะคะ น่ากินไหมทุกคน โอเค ตั้งกล้องไว้ สี่ทุกคนน่ากินไหม อันนี้เป็นผัดกะเพราพริกแห้งนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผัดพริกแกง โอ้โห น่ากินมาก อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะ เอาไว้ให้ตานะคะ พริกผักนะคะ พริกปลาร้านั่นเองจ้า ต่อมาเป็นไข่เจียวจ้า แล้วก็ห่อหมกค่ะ น่ากินนะ เยี่ยมไปเลย ทุกคนเราจะมาทำของหวานกินกันนะคะ เป็นของหวานที่จะบอกว่า อื้อหือทุกคนไม่ไม่ค่อยได้กินแน่นอนจะเป็น เออชื่อว่าเมนู บวชกอยนั่นเองนะคะ กอยก็คือนี่เราจะให้ดูว่า เราเอาแช่น้ำไว้ประมาณ เราเอาแช่น้ำไว้ประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆนะคะ กอยก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ไปดูกันวิธีการนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งก่อน อันนี้ก็ใส่ใบตองแล้วก็มีใบเตย เดี๋ยวเราจะ นึ่งเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าวิธีทำบวชกอยเนี่ยทำยังไงนะ กำลังจะนึ่งกอยนะคะ ก็ ตั้งไฟแล้วก็มาดูกันว่าถ้ากอยสุกแล้วจะเป็นยังไงนะคะ รอกันนะคะ นะคะเราก็ใส่กะทิแล้วก็ใบเตยเข้าไปนะคะ พอทีนี้เราก็จะใส่เราก็จะตั้งแก๊สเลย ตั้งแก๊สเลยนะ พอเป็นเราก็จะใส่เกลือลงไป นิดนึง เกลือ อันนี้มันเป็นอันนี้มันก็จะมันมากเพราะว่ามันเป็นหัวกะทิ ตั้งไฟ พอเดือดเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะ ใส่น้ำตาลเสร็จ ก็ใส่เป็น ลอยลงไป เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเลยว่าเป็นยังไงนะคะ หน้าตากล้วยที่กอยที่บวชแล้วนะคะ ซึ่งกะทิไม่พอค่ะ แต่ว่า คือนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามแล้วนะ เราก็เพิ่งได้กินข้าวเที่ยงนะ เรากินข้าวกับ โจ๊กนะคะ โจ๊กซองนั่นเองใส่ไข่นะคะ เออ แล้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์แบบ อืม การที่เราอยู่ คือ เราอยู่บ้านใช่ไหม เราอยู่ เราอยู่บ้านเนี่ย เราติดบ้านมากเลย เราอะเป็นคนที่ติดบ้านแล้วก็อยู่บ้านตลอด ไม่เคยแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนนะ ตอนมัธยมอะเนาะ พอตอนมหาลัยเนี่ยเราก็แบบ ไปใช้ชีวิตเนี่ย เราก็ต้องไปเรียนใช่ไหม ไปเรียนก็คือคุณยายของเราเนี่ย ท่าน เออ ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ แต่ว่าท่านอยากให้เราเรียนครู ครูอะไรก็ได้ ครู อนุบาลอะ อืม นั่นแหละนะคะ ก็คือคุณยายของเราเนี่ย คือเพิ่งจากไปเนาะเมื่อเดือนสิงหานะคะ คือแบบเราอยู่กับยายกันมาตั้งแต่เด็กๆเลย ก็คือ พ่อแม่เอามา คือมาฝากยายเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็ส่งเงินมาให้อะไรอย่างเงี้ย ยายก็จะเหมือนแม่คนนึงเลยที่แบบ เออ คอยดูแลเรา แล้วก็ เป็นแม่เหมือนแม่แบบยิ่งกว่าแม่อีกนะคะ แบบเรารักยายมาก แล้วก็ติดยายมากๆ คือทะเลาะกัน บ่อยแต่ก็รักกันอะ แบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพอเราแบบ คือ คือเราไปเรียนใช่ไหม เราก็แบบ เรารู้สึกว่า เออ ชีวิตมันแบบโดดเดี่ยวมาก เราคิดถึงบ้านมาก แล้วแบบ การที่ไปเรียนในเมืองมันก็คิดถึงคนที่บ้านมากเลยนะคะ แบบคนที่เป็น แบบเขาเรียกว่าอะไร คนทำงานหรือว่าคนที่เป็นรุ่นเดียวกับเราอะ แบบเป็นเพื่อนเราอะเนาะ ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันนะ บางคน อืม นั่นแหละ เราก็อยากแชร์ประสบการณ์ ว่า การอยู่บ้านเป็นสิ่งที่ดีมากนะ ได้ช่วยฮีลใจมากเลยนะคะ ถ้าใครแบบ เออ ว่างจากงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกลับมาบ้านแล้วก็มาทำอาหารกินอร่อยๆได้ หรือว่า มา มานั่งกินโจ๊กเหมือนเราก็ได้นะ <chuckles> อุ๊ย เรากินโจ๊กแบบ ใส่ไข่แบบไม่ไหวนี่ <chuckles> โอเคนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ สู้ชีวิตมากนะคะ คือเราตั้งใจเรียนมาก เพื่อให้ยายก็อยากเห็นความสำเร็จของเรานั่นแหละ เราก็จะทำให้ ท่านที่อยู่บนท้องฟ้า หรือว่าอยู่บนภูเขาอะไรต่างๆก็ได้ เราอยากให้ทำให้ท่านแบบได้เห็นว่า เออ ถึงท่านจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แต่เราก็จะทำให้ภูมิใจให้ได้ เราจะเป็นครูที่ดีให้ได้ แล้วก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่มีความรับผิดชอบเนาะ อืม ตั้งใจเรียนนะคะ เพื่อ พ่อแม่แล้วก็คนข้างหลังเนาะ น้องๆของเราอีกนะคะ เออ เราก็อยากแบบทำให้ได้นะ อืม เพราะว่าคนที่บ้านคิดถึงเรามากเลยนะคะ เราแบบไม่ไลน์ไปหรือว่าไม่แบบ ไม่มาบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบคนที่บ้านก็คือแบบ เออ ทำไมไม่โทรมาหาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือรู้สึกว่า อืม เราก็คิดถึงบ้านมากอะ เราเป็นคนที่คิดถึงบ้านมาก นะคะ เออ แล้วก็ อยากแชร์ประสบการณ์แค่นี้แหละ <chuckles> ไม่มีอะไรมากนะคะ อืม ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับ คนที่ไปทำงานต่างจังหวัดหรือว่าไปทำงานในเมืองเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ว่าแบบ เออ สู้ๆนะ สู้ๆ เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบ อืม เข้าใจความรู้สึกเหมือนกันเลยอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นนะคะ ทุกคนเป็นอันจบวิดีโอนะคะของ Vlog หนึ่งวันนะคะที่อยู่บ้านนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์ติชมได้นะคะ เราก็จะเอาไปปรับปรุงในคลิปต่อไปนะคะ ที่เราจะลงกันนะคะ เอ่อ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย